สวัสดีครับผม oat จากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตมาแนะนำนะครับสำหรับปัญหาของใครหลายๆคนนะครับบางทีซื้อทีวีมาใหม่ อยู่ๆทีวีเนี่ยมันวิ่งไปเหมือนโฆษณาโชว์สเปคตัวทีวีขึ้นมาเองนะครับตั้งค่าอะไรไว้นะครับมันไม่จำการตั้งค่าบางทีแบบตั้งโหมดภาพนู่นนี่นั่นไว้นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่กลายเป็นโหมดสดใสเองนะครับก็เดี๋ยวไงผมจะแนะนำวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับสำหรับตัวทีวี LG ซีรีส์ปี 2021 นะครับ อย่างแรกนะครับการ ที่ตัวทีวีเนี่ยนะครับจะถูกเซตไว้ที่เป็นโหมดร้านค้าเนี่ย นะครับสังเกตดูโหมดภาพเนี่ยมันจะอยู่ที่เป็นโหมดสดใสนะครับสว่างมากอยู่เสมอนะครับวิธีการเช็คก็คือเรากดปุ่ม setting รูปฟันเฟืองที่รีโมทครับกดรูปฟันเฟืองที่รีโมทนะฮะ แล้วเราตรวจสอบอย่างแรกก่อนเลยนะครับว่าโหมดภาพนะครับถูกเลือกไว้ที่เป็นโหมดสดใสหรือเปล่าถ้าเป็นโหมดสดใสเนี่ยเราสงสัยได้เลยว่ามันอาจจะเป็นโหมดสำหรับร้านค้านะครับวิธีการทดสอบอีกวิธีหนึ่งก็คือสมมติเราตั้งเป็นโหมดมาตรฐานไว้นะครับผม จากนั้นนะครับ ระหว่างใช้งานอยู่นะครับ ดูแอปใช้งานนู่นนี่นั่น เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวทีวีจะอยู่ที่โหมดสดใสนะครับอันนี้นะครับสงสัยได้เลยว่ามันเป็นที่นะครับ โหมดร้านค้าที่ลืมแก้นะครับหลังจากติดตั้งครั้งแรกนะครับโอเควิธีการแก้ไขก็คือให้เรากดรูปฟันเฟืองที่รีโมทครับ ไปที่เมนูนะครับการตั้งค่าทั้งหมดนะครับเป็นโลโก้จุด3จุด ต่อมานะครับให้เลือกไปที่หัวข้อทั่วไป นะครับเมนูย่อยนะครับให้เลือกไปที่อุปกรณ์ แล้วก็นะครับหัวข้อต่อมาให้เลือกไปที่การจัดการทีวี นะครับหน้านี้จะมีให้เลือกอยู่นะครับโหมดบ้าน slash ร้านค้านะครับอันนี้เห็นไหมครับมันกำกับไว้ที่เป็นโหมดสำหรับร้านค้าเราเข้าไปแก้ไขเลย นะครับเปลี่ยนเป็นโหมดใช้งานในบ้าน แค่นี้นะครับการตั้งค่าทุกอย่างที่เราเซตไว้นะครับมันจะกลับมาเป็นการตั้งค่าล่าสุดที่เราตั้งไว้นะครับเราก็จะไม่มีโชว์พวกโฆษณาสเปคขึ้นมาอีกนะครับยังไงก็ลองทดสอบดูนะครับใครเจอปัญหานี้ลองแก้ไขดูก่อนละกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับการตั้งค่าโหมดใช้งานในบ้านและร้านค้านะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ